สวัสดีครับนายแพทย์กลวัฒน์เหล่าชัยศรีนะครับศัลยแพทย์ตกแต่งและผู้บริหารประจำ DRK Plastic Surgery นะครับ วันนี้ก็วันศุกร์นะครับสุดสัปดาห์เนาะก็มาในหัวข้อที่คนไข้ชอบถามกันนะครับเนาะว่าการผ่าตัดแก้ไขภาวะกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงเนี่ยมันเจ็บไหมนะครับเนาะก็รู้สึกเหมือนต้องรื้อกล้ามเนื้อตาเนี่ยก็เลยกลัวว่าจะเจ็บนะครับก็เลยถามกันมานะครับเนาะก็เลยอยากจะตอบตรงนี้นะครับให้ทุกๆคนได้รู้กันพร้อมๆกันไปเลยนะครับ ก็ก่อนอื่นอย่าลืมไปกดไลค์กด Subscribe นะครับกดสั่นกระดิ่งกดแจ้งเตือนนะครับให้กับ DRK Channel ของเราด้วยเนาะดูโลโก้สีน้ำตาลทองเป็นสำคัญเลยนะครับเนาะ มาเข้าใจก่อนนะครับว่าไอ ptosis หรือกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงนะครับ มันคืออะไรนะครับก็คือเวลาเราลืมตามันจะมีกล้ามเนื้อมัดหนึ่งนะครับจริงๆมันมีอีกมัดหนึ่งแต่ว่าขออนุญาตไม่พูดถึงเราเรียกว่า levator palpebrae superioris นะครับเป็นนำทำหน้าที่ลืมตาขึ้นนะครับเนาะ ก็มันมีสองแบบก็คือ อ่อนแรงของมันเนี่ยมันอ่อนแรงมาตั้งแต่กำเนิดนะครับหรืออ่อนแรงภายหลังนะครับแต่ส่วนใหญ่ที่เจอจะเป็นอ่อนแรงมาตั้งแต่กำเนิด อ่อนแรงภายหลังส่วนใหญ่มันจะมีโรคมีอะไรอย่างอื่นร่วมด้วยนะครับซึ่งเราตัดทิ้งไปก่อนนะครับเนาะ ส่วน อีกอย่างที่เราแบ่งคือเป็นข้างเดียวหรือสองข้างนะครับเนาะส่วนใหญ่จะเจอข้างเดียวมากมากกว่าสองข้างก็เจอบ้างนะครับประปรายแต่ว่าข้างเดียวบ่อยกว่าเยอะเลยนะครับ เนาะก็เป็นปัญหาที่เราเจอบ่อยนะครับโดยเฉพาะคนไข้ที่มาทำศัลยกรรมตา และคนไข้มีกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงโดยที่คนไข้อาจจะไม่รู้ตัวนะครับทำให้ บางทีผลการผ่าตัดหลังหลังจากทำตาสองชั้นเนี่ยมันไม่ดีเท่าที่ควรนะครับถ้าเจอคุณหมอที่เขาชำนาญนะครับก็เขาจะ detect หรือวินิจฉัยได้ว่า เรามีกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงร่วมด้วยนะครับงั้นการทำตาสองชั้นอันเนี้ยมันก็จะสมบูรณ์แบบแก้ทั้งกล้ามเนื้อด้วยแล้วก็ทำให้เกิดตาสองชั้นได้ด้วยนะครับ รูปที่เห็นก็จะเป็น severity หรือความรุนแรงของกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงนะครับจากน้อย ไปหามากนะครับเนาะซึ่งรายละเอียดมีแต่ว่าขออนุญาตไม่พูดถึง นะครับ มาที่คำถามนะครับว่าถ้าเรามาผ่าตัดแก้กล้ามเนื้อตาอ่อนแรงมันเจ็บไหมมันต้องแหวกกล้ามเนื้ออะไรหรือเปล่ามันเจ็บมากกว่าปกติไหม ที่จะบอกคือเจ็บน้อยมากๆเลยนะครับอันนี้ไม่ได้ โดนทำเองแล้วถึงบอกได้นะครับคนไข้ทำ แบบรู้ตัวนะครับทำมาตลอดยี่สิบกว่าปีที่เป็นหมอผ่าตัดมานะครับเนาะ คนไข้ไม่เคยบ่นเรื่องเจ็บจากการทำตากล้ามเนื้อตาเลยนะครับเนาะความความหมายคือเหมือนเจ็บทำตาสองชั้นซึ่งเจ็บน้อยมากนะครับมันจะมีเทคนิคในการ ทำให้ไม่เจ็บอยู่นะครับเนาะ มาดูที่เคสกันเลยนะครับ เจ็บน้อยมากแปลว่าบวมน้อยมากเช่นกันนะครับมาดูรูปนี่ผมเอามาโชว์เลยเนาะคนไข้อนุญาตให้โชว์นะครับเนาะ ก่อนผ่าเห็นไหมตาข้างซ้ายคนไข้เนาะ ตาปลือเห็นไหมครับเนาะแล้วก็ตาโบด้วยนะครับหลังผ่าตัดทันทีเห็นไหมฮะ ดีขึ้นแล้วก็บวมน้อยหลังผ่าตัดหนึ่งวันก็ตาหวานแล้ว นะครับก็หลังจากนั้นก็วันที่สองวันที่สามก็จะมีบวมอีกนิดหน่อยเจ็ดวันก็ตัดใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวผมรอให้ครบสัก สองสาม เดือนสวยๆกิ๊บๆเลยนะครับแล้วมาโชว์ให้เราได้ดูกัน อันนี้แค่หลังผ่าตัดไปนี้ก็สวยแล้วนะครับ บวมน้อยก็สื่อได้ว่าเจ็บน้อยจริงๆนะครับก็ไม่ต่างจากการทำตา สองชั้นปกติที่เราทำกัน ตะพึดตะพือเนาะ หน้าจอมันค้างนิดหน่อยนะครับเนาะแบบนี้เอ่ยแบบนี้เอ่ย แบบนี้เอ่ยนะครับก็สวยเหมือนทำตาสองชั้นนั่นแหละนะครับเนาะ เพียงแต่ว่าคุณหมออาจจะต้องใช้เวลาเยอะหน่อยนะครับในการไปเคลียร์กล้ามเนื้อตานิดนึงนะครับ ให้มันตึงขึ้นให้มีปัญหาน้อยลงนะครับเนาะ ซึ่งความพอดีในการ reset ชั้นตาเนี่ยก็เป็นความ สามารถเฉพาะตัวนะครับตำราบอกไว้นะครับแต่ว่าจริงๆสุดท้ายก็อยู่ที่มือเราที่เราทำมาเยอะแค่ไหน เราจะพอกะได้นะครับว่าต้องยังไง นะครับก็สุดท้ายสรุปดังนี้นะครับทำตาปลือนะครับแก้ไขตาปลือนะครับเจ็บไหมนะครับยืนยันว่าไม่เจ็บนะครับเจ็บน้อยมากจริงๆไม่ต่างจากการทำตาสองชั้นเลยแล้วก็ไม่ต้องกลัวนะครับเนาะ แล้วก็ไม่ต้องไปคาดหวังโอ้โหต้องให้หมอทำให้ทำให้สลบแล้วค่อยทำตาสองชั้นนะครับเพราะการทำตาสองชั้นหรือการแก้กล้ามเนื้อตาอ่อนแรงเนี่ยดีสุดคือคนไข้รู้ตัวเพราะคุณหมอจะให้หลับและลืมตาเป็นระยะระยะนะครับทำให้เรากะระยะของชั้นตาได้ ถ้าหลับสลบไปแล้วเนี่ยบางทีมันวัดระยะของชั้นตาไม่ได้นะครับกว่าจะรู้ว่ามัน สองข้างเท่ากันหรือเปล่าเนี่ยต้องรอคนไข้ตื่นมาแล้วนะครับซึ่งก็ไม่ดีใช่ไหมครับเนาะประมาณนี้นะครับสุดท้ายก่อนแยกกันไปนะครับขออนุญาตฝากนะครับ DRK Collagen Peptide หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไว้ในหัวใจผู้รู้ด้วยนะครับหนึ่งช้อนต่อวันบำรุงผิวได้ดีมากๆเลยนะครับ สองถึงสาม ช้อนต่อวันบำรุงกล้ามเนื้อกระดูกข้อต่อได้ดีมากๆเช่นกัน สำหรับสัปดาห์นี้ประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมไปกด ไลค์นะครับกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับทีมงาน DRK ของพวกเราด้วยนะครับแล้วเจอกันในสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ